หนึ่งสองสาม ผัดเต้าหู้ถั่วงอกเลือดหมูกรอบ ผัดกัน <laughs> มา
สู้ชีวิตที่สุดคือพี่แอนเลยนะคะ ไปค่ะไปผัดกันตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ พี่แอนใช้น้ำมันหมูค่ะใส่พริกกระเทียมนะคะ และก็หอมแดง พี่แอนขอใส่เต้าหู้เหลืองสักหน่อยนะคะ ชอบทานเต้าหู้มากๆเลยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันให้เหลืองหอมเลยนะคะหลังจากนั้นก็ใส่เลือดต้มลงไป
หลัง
พี่แอนใช้เป็นเลือดหมูนะคะนำไปล้างและก็ต้มให้สะอาดค่ะหลังจากนั้นก็ใส่ถั่วงอกและก็หมูกรอบสูตรหมูกรอบพี่แอนสอนกันแล้วนะ
ค่ะ
วิธีการปรุงถ้าใครมีซอสกะเพราของพี่แอนใส่ลงไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่มีใช้แม็กกี้ซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายน้ำมันหอยค่ะขอชิมสักหน่อยพลิมอีกแล้วเมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะสำคัญที่ว่าพอใส่ถั่วงอกลงไปแล้วอย่าผัดนานนะคะปรุงรสชาติเข้าที่แล้วใส่ต้นหอมเป็นท่อนๆแบบนี้ลงไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เม ปรุง
ยกขึ้นตักเสิร์ฟง่ายมากๆโหเต้าหู้เหลืองอวบน่ากินฝุดๆนะบันทึกไว้เป็นรายการโปรดแล้วไปทำกันเลยนะคะ
โอ้ บัน
เย็นนี้ใครอยากได้เมนูไหนคอมเมนต์กันมานะคะ สวัสดีค่ะ